สวัสดีครับ ผมโค้ชเฟิร์สนะครับ วันนี้ครับมีคำถามเข้ามาครับว่า หากมีทรัพย์ที่สนใจเนี่ยครับจากกรมบังคับคดีแล้วเนี่ยจะเริ่มไปประมูลนะครับ ต้องทำยังไงบ้างอ่าอยากรู้กระบวนการข้างในเป็นยังไงนั่นแหละครับ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันให้ฟังครับว่า จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับสำหรับการเริ่มต้นประมูลทรัพย์นะครับเผื่อทุกท่านนะครับที่จะเริ่มต้นลองประมูลทรัพย์ดูแล้วเนี่ยจะได้เตรียมตัวถูกครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง หากประมูลไม่ได้เป็นยังไง และหากประมูลได้แล้วเนี่ยท่านจะต้องทำยังไง อย่างแรกครับ พอเราดูข้อมูลทรัพย์ได้แล้วว่าเราจะซื้ออันไหนใช่ไหมครับ แล้วก็เตรียมเงินในราคาที่ต้องใช้มัดจำไปครับ เพราะว่าเงินมัดจำนะครับจะทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะยกป้ายเพื่อประมูลทรัพย์นั้นได้ครับ ต่อมาครับอย่างที่สองครับ เราไปให้ทันก่อนเก้าโมงเช้าครับ เพราะว่ากรมบังคับคดีนะครับจะเริ่มประมูลทรัพย์นะครับ ตอนเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปครับ เราต้องไปทำเรื่องก่อนเลยต้องไปถึงก่อนหน้านั้นครับ พอเข้าไปข้างในแล้วครับ สามารถถามพนักงานได้ครับว่าเออต้องไปล็อกไหนก่อนเพื่อทำเรื่องยังไงอ่าต่อมาครับอย่างที่สามก็คือเตรียมสำเนาบัตรประชาชนไปด้วยครับเพื่อใช้เป็นหลักฐาน อ่านั่นคือสามอย่างที่ต้องเตรียมไปครับอ่าและถ้าวันนั้นนะครับหากเราประมูลทรัพย์นั้นไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถเอาป้ายของเรานะครับมาแลกเอาเงินมัดจำเราคืนกลับบ้านไปได้ครับแต่ถ้าวันนั้นท่านประมูลได้นะครับ เราต้องทิ้งเงินมัดจำไว้ที่นั่นนะครับแล้วเตรียมจ่ายเงินที่เหลือทั้งหมดเต็มราคาทรัพย์นะครับภายในสิบห้าวัน แต่มันมีอยู่อย่างนึงครับที่จะเป็นช่องทางให้หลายๆคนได้ก็คือหากเรานะครับยังไม่สามารถจ่ายเงินเต็มราคาทรัพย์ทั้งหมดได้ภายในสิบห้าวันเนี่ยเราก็ยังสามารถขอขยายระยะเวลาออกไปเป็นสามเดือนได้ครับเพื่อทำให้เรามีเวลาหาเงินมีเวลาไปกู้แบงค์ได้ครับและนี่ก็เป็นขั้นตอนเริ่มต้นของการประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีครับที่ผมนำมาแบ่งปันหากประมูลได้แล้วเนี่ยต้องต้องมีอะไรบ้างและหากประมูลไม่ได้มีอะไรบ้างจะได้เตรียมตัวกันถูกครับผมและขอให้โชคดีครับผมสวัสดีครับ